สบายดี มื้อนี้ทีมงานสามกองมานำเสนอตำข้าวปุ้นเส้นหมี่ใส่ลวกผัก หรือว่าตำมั่วใส่ถั่วทีบนั่นแหละเนาะพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้แซ่บๆ ซิกเนเจอร์ของเมนูนี้ก็แม่นเส้นข้าวปุ้นที่ทีมงานสามกองซื้อมาจากตลาดพี่น้องซื้อแต่มื้อวานนี้พู้นเนาะ แล้วมื้อนี้จึงได้ตำกิน กินมันอาจสิบูดๆจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่เนาะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเครื่องปรุงก็คือมะเผ็ดแป้งนัวน้ำตาลมะเล่นมะนาวกระเทียม และสิ่งสุดท้ายที่ขาดบ่ได้ก็แม่นปลาแดกนั่นเอง อันดับทำอิฐก็แม่นสาวมะกองสิเอาผักเทียมลงแล้วเอามะเผ็ดลงแล้วก็ยอกๆจักหน่อยเพื่อเวลาที่เราตำมันจึงบ่พงออกจากครกมันจะตำง่ายใส่แป้งนัวลงไปแล้วก็ตำให้มันแหลกๆพอประมาณตามความต้องการแล้วจากนั้นก็ใส่น้ำตาลใส่ปลาแดกลงไป แล้วก็เอามะเล่นที่ซอยไว้นั้นลงมาใส่เลยแล้วก็ได้บีบมะนาวใส่ประมาณ สองสาม เปียงเนาะความส้มตามใจมักเลยเนาะหลังจากนั้นก็ได้ตำยั่วๆทุกอย่างคนทุกอย่างให้เข้ากันซีมรสชาติได้พอดีตามความต้องการแล้วก็เอาน้ำแจ่วถกลงใส่เส้นแบบนี้แล้วก็คนๆเอาเพราะว่าบ่ได้ตำเนาะครกมันน้อยโพดก็เลยได้เอามาคนใส่กันแบบนี้ มีใครสนใจอยากมากินร่วมกับทีมงานสามกองเชิญเด้อหน้าตาก็สิแซ่บๆประมาณนี้
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยภาษา
นี่นะผู้ลมโทรศัพท์นี่นะมันบ่กินวะ
สุดยอดเลยความแซ่บ
เฮ็ดนะลูกก็ปัวแล้วก็
เทียบใจบ่ได้
อิ่มแล้ว
ทุกอย่างเอาเบิด
อิ่มละ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บแน่แซ่บแน่ แล้วก็ว่านี่แหละมื้อนี้มีแขก มีแขกอ่าสืบส่วน
แขกพิเศษมาห่วมนะ
แขกสืบส่วน
นี่เพื่อนเรากินตาข้าวปุ้น แขกมาเอาเกลือไปลวก
<laughs>
แซ่บ
ผักกับบ่เมื่อจักเทื่อ
ได้เนาะ
ตามข้าวปุ้นเลย
บ่งเป็นท่านทันกรอบเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อลำเดียวเด้อแซ่บเด้อนี่
แอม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 
ใบอุ่นเลยเนาะใบอุ่นน้ำพอน้ำแม่โอ้
มีทั้งข้าวมีทั้งหวาน แซ่บคักขนาด
เออ <laughs> ยิ้มนะแม่เอ้ย อ้า
เออเอาเอาพริกไป
เอ้ยหล่อเลยหน้าคือไม่ใหญ่เลย คือตู้โฮมไทยหน้าฮะ
เอ้า
อ่าอยู่น้ำตู้เลย มันกินข้าวเลยเนาะ
ดูค่อย <laughs> ยำไม่ถูกเดี๋ยวหรอก แซ่บเนี่ย
นะเอาแบบนี้
ยอดเลย
ลูกเอาบ่เขาจีเยอะฮะ จีบ้านเป้าฮะ
พี่น้องเด้อ ทีมงาน
หานั่งก่อนกันเปลี่ยนก่อน
นั่งนี่ไหม
อืมน้ำ
นั่งงามๆนั่ง
แซ่บนี่เสียงกับรถ
ตอนนี้นะแม่เอ้ยพากินข้าวเลยแล้วก่อน
งามๆบอก นั่งงามๆแบบจานแล้ว
คืนฮอดเด้อโกโก้เด้อดาเด้อ
จำปานเชฟอะไร
จีบ้าน
ตั้งบ่ได้บอก
ข้าวกงฮัก
ยังอยู่กับแขกอยู่บ่
ไปไป
เออ
ครับ
บนจากการกินแซ่บแซ่บ ไม่เป็นหิวข้าว เออเดี๋ยวต้องลวกสักพักนะ
โอ้ย
แบ่งมาให้เด้อเอาไปลูกมาปั่นใจพอนะอันนี้อิ่มแล้ว
แซ่บตัวผมกับมาถึงไงนี่มันยังมี
ตัวแรกเมื่อได้เมื่อไหร่ ตัวมาทั้งหมดแหละน้อง
ปรุงแล้ว
เปลวนะอื่นเราบ่จักซะเนาะ
แซ่บสมยาก ผักบุ้งพี่น้องบ่สะออนบ่ สะออนงามงาม ทางงามแล้วก็ทางแซ่บ
บ่ายครับสอง
ไอ้ตัวบริษก็ได้เอามีตัดออกประมาณข้อมือแล้วสองข้อมือแล้ว
ผักบุ้งน่ารัก
กรอบๆเนาะพงมันก็ได้
แบบนี้แซ่บ
สองย้อนเข้าไปเลยผักบงค่ะ
อืม
ผักบง อืม
โอ้ครับครับพี่น้อง
บงทางร้านแซ่บหลาย อืมเสียงน้ำอะไรกัน
<laughs> จำเบ้าเท้า
บางได้มื้อนี้มากินได้มื้อนี้นะ
จำเบ้าเท้าเนาะ เอ้าคำใหญ่ๆมึงดูจากบ้าน
ลืมเอาเสียงไมค์ใช่
เหลือแต่ถ้วย
ครับ
มาอีกก่อนรีบอีกก่อน
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด พี่น้องเอ้ย
งานนี่เบิร์ดกันยังไงก็กิน
แซ่บต้องเผ็ด
เวลาอัน